สวัสดีค่ะ Made in อีสานเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูดอกไม้ค่ะ ชื่อว่า ดอกคาโมมิล ตามมาดูกันเลยค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง ดอกคาโมมิล บ้านเฮาเอิ้นคาโมไมล์เนาะแต่ว่าอยู่กรีกเอิ้นคาโมมิลีก็เลยเอิ้นคาโมมิล นี่คือลักษณะ ของคาโมมิล มันจะเป็นต้นไม้กอกอเล็กๆเรียกกับพื้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเด็ดมา ใบจะเป็นใบ แฉกๆ แบบนี้ คาโมมิลเป็นยังไงเราจะตัดเอาดอกเนี้ย นะ เอาดอกเนี้ย ไปตากแห้งแล้วก็ ไปทำชา ชาคาโมมิลนะคะช่วยผ่อนคลายนอนหลับสบายใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะดื่มชาคาโมมิลก่อนนอน จะรู้สึกผ่อนคลายหลับสบาย เนี่ย เขาขายกัน แพงเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยกรัมอ่ะประมาณสองยูโร มันก็ ถ้าเราจะเอาไปทำเราก็เด็ดแบบนี้เด็ดแบบนี้ไปตากแห้ง แต่ว่าเราจะไม่ตากแดดนะเราจะตากลม กลิ่นคาโมมิลจะหอมละมุน ยิ่งตอนเย็นนะ ทุ่งคาโมมิลเนี่ย เนี่ยเต็มไปด้วยคาโมมิลขาวๆเนี่ย ตอนเย็นเดินผ่านก็จะหอมดอกคาโมมิลมันชอบเกิดที่เดิน <laughs> มันมาเกิดอยู่หมองเดินเดินมองที่โล่งแจ้ง ถ้ามีหญ้าอื่นเกิดมันก็บ่ค่อยเกิดหรือว่ามันอาจจะแทรกขึ้นมาได้บ้าง อันนี้คือเดินก็สิมีคาโมมิลเกิด เนี่ยถ้ามีต้นไม้อื่นเกิดจังซี่ มันก็สิเกิดบ่ได้ มันสิเกิดรอบๆ แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดสิปลูกคาโมมิลนะ แนะนำให้เป็นที่โล่ง มันเป็นต้นไม้เตี้ยเรียดินมันก็เลย ชอบอยู่โล่งๆ ถ้าสิเก็บคาโมมิล กะ เด็ดดอกแบบนี้นะคะแต่แต่ถ้าเก็บไปกินเองก็อาจจะเอาต้นมานำจังสิ เดี๋ยวเอาต้นมานำก็ได้ แต่ถ้าเขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีแต่ดอก เก็บก็เอาไปตากแห้ง เก็บไว้ถ้ากินทั้งปีนะ มึงเอาไป ต้มชากิน เก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปี บ่ต้องซื้อ แต่ว่าเฮาก็ต้องไปเบิ่งหม่องเก็บก็ต้องไปเก็บหม่องรั้วรอบขอบชิด ในบ้านแปลงผักล้อมไว้บ่ให้หมาเข้าไป ถ้าเป็นสวนสาธารณะก็อาจสิมีคนเอาหมามาย่าง เดี๋ยว น้ำชาก็สิมีกลิ่นอื่นปนมา ช่วงนี้เป็นช่วง ต้นต้นเดือนเมษายน ดอกคาโมมิลจะออกประมาณกลางเดือนมีนาคม จริงๆมันก็เริ่มมีต้นเล็กๆแล้วล่ะ แต่มันบานให้เห็นช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายน กลางกลางพฤษภาคมก็เริ่มจะโรยแล้วค่ะ แล้วมันก็จะ จนกว่าจะถึงเดือนมีนาคมถัดไปมันก็จะงอกออกมาอีกนะคะ มันเป็นแบบวัชพืช ไม่ไม่ได้ปลูก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ยกำลังบานสวยเชียว นี่แหละเขาเก็บไปเฮ็ดชาเอาไปขายก็ได้ งามงามขาวเหลืองเรืองรอง คุณแล้ว วันนี้อุณหภูมิประมาณเก้าองศา แต่ว่ามีแดด เมื่อวานลมมาก ลมพัดตึง โอ้ย ลมบักยางคัก มื้อนี้อุณหภูมิก็เลยลดลงจากมื้อวานสิบห้า สิบหกองศา มื้อนี้เหลือเก้าสิบองเก้าองศา สิบองศา เลยพามาเบิงคาโมมิล เบิงไปสบายตา หอมสดชื่นพี่น้อง ตอนเย็นๆจะหอมละมุน เดินผ่านมาก็จะหอม หอมนุ่มๆนะคะ อันนี้เป็นคาโมมิลที่ตากแห้งแล้ว พอแห้งแล้วก็เก็บเอาใส่ขวดไว้ เก็บไว้ ถ้าต้มกินได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าช่วงหน้าหนาว คนอยู่นี่ก็มักสิ ดื่มน้ำชากัน น้ำชาหรือว่าน้ำซ่า อันนี้เป็น ของปีที่แล้ว อ่ะ กินเหลือส่ำนี้ล่ะ เพราะท่านในเบิดอยู่ นี่มีล็อตใหม่มาอีก นี่เป็นชาคาโมมิลที่ต้มแล้ว สีเหลืองอ่อนๆ เขาเรียกว่าเหลืองอะไรนะ เหลืองอำพัน นี่เป็นสีธรรมชาติไม่ได้เติมแต่งสีและกลิ่น อืม กลิ่นหอม หอมละมุน ดื่มแบบนี้เลยก็ได้ไม่ต้องเติมน้ำตาล ถ้าใครยังถ้าใครควบคุมน้ำตาลก็ไม่ต้องเติมน้ำตาล แต่ถ้าใครไม่ต้องควบคุมน้ำตาลก็เติมได้ หรือจะเติมน้ำผึ้งลงไปสักหนึ่งช้อนชา ก็อร่อยยิ่งขึ้น หอมหอม เป็นจังไดพี่น้องพามาเบิงคาโมมิลรู้สึกสดชื่นบ่ นี่ล่ะวิถีชีวิตแบบคนกรีกกะสิอยู่ประมาณนี้ล่ะ อยู่หมอเหมาะแมะแมะเก็บผักเก็บหญ้าไป บ่ค่อยหวือหวา แต่ก็อยู่ดีมีแฮงมีความสุขเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ สิเอาเรื่องเล่ามาบอกสู่ฟัง ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี สุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอซอยเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย